ร้านเดียวกันบ่เนี่ย ร้านเอากันบ่เนี่ย
มาพ้อกันกับอีสานพาเลาะอีกเนาะพี่น้อง จากที่เฮากลับจากเลาะเที่ยวแม่น้ำโขงแล้ว เฮาก็มาแวะตลาด หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแลงพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันจ้า
มันถ่ายไว้แม่
สีแดง
ตลาดโคกวัด อะไรอะ โคกสารเทิง เทิงแปลว่าข้างบนพี่น้อง ภาษาอีสาน เทิงแปลว่าข้างบน บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอกเฮาพี่น้อง บ้านนอกอีสานบ้านเฮา เฮ้ย สาวๆ ส่ำหน่อย
ไปได้รถคันนั้น แต่ว่ามาเร็ว
ซาเล้งพี่น้อง ซาเล้งมาแล้ว บรรยากาศ เออ ไปได้แล้วทีเนี่ย ไป เอาไป เร็ว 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 <laughs> เอาไปเอาตังค์กับแม่มา
เอ้า แล้วแม่อะ
ไม่เอาตังค์มาล่ะ หน่วยจักบาท <laughs> เดี๋ยวกลับมาจังจะมาเอา
50 60 บาท
ไปรอก่อน ฮะ เอ้า โอ้โหแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาเอาเข้ามาเอาหนัก ย่อหนัก ไปรอข้างในก่อน เจ้าของตลาดไปแล้ว ตลาดบ้านนอกพี่น้อง รอตลาด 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 โอ้ นี่ขาซอยจุ หมวกก้อนผาด <laughs> ซอยจุเลยเนี่ย เนื้อใหม่ๆ เลยพี่น้อง แบบแห้งก็มี สุดา มีนี่ด้วยเว้ย เออ เฟรนช์ฟรายด้วยเห็นไหม ขอตังค์แม่มาเลย โอ้โห ตลาด ที่มัดผม ดูรถลูก ตลาดข้างนอกครับพี่น้อง ถ้วยชาม วงต้นโพธิ์ใหญ่ก็มี เสื้อผ้า เออ ในวัดในตลาด เอาอะไร ในข้างฝั่งในยังมีอยู่ เอา ตลาดที่จูก็มี เอาแม่อยู่ไหน สูหน้าขาว มีสบู่หน้าขาวนำ พื้นบ้านพี่น้อง <laughs> ขายอยู่ ขนมจีนก็มี ปีกไก่ มีสายของหวาน <laughs> หวานๆ ได้เลย ของหวานลูกชิ้นหนึ่งพี่น้องเนี่ย ของแท้เนี่ย ของอีสานเรามีลูกชิ้นหนึ่ง ปลาหมึกก็มี กล้วยน้ำว้า โอ้โห ถุงใหญ่นี่พี่น้อง 20 บาท <laughs> ลิ้นไหม้เพกาพี่น้อง โอ้โห ของแซ่บแล้ว ปลายังนี่ ปลาจัน โอ้
ข้าวเหนียว ข้าวไหม้
นะ ของใหม่ก็มีพี่น้อง
ข้าวเจ้าเก่า
ได้ยัง ได้ปลาเพียบ่ ไม่ลาบบ่
เบิ่งอยู่ เฮ็ด
ปลาน้ำจันทร์เอาไปเฮ็ดหยังกินเลย ลาบเลยบ่ โอ้ 10 บาท มะเขือเทศ 10 บาท เอาไหม ไป
เนี่ย
ยัง ยัง
เอาว่าให้พ่อพี่ จะพูดว่าให้ฟองไก่
มาเท่าแท้ สัมผัสแล้วเนี่ย หาเดียวกันบ่เนี่ย หาเอากันบ่เนี่ย
มีปลาเพียอยู่
ขาดเห็ดบ่
หวยเราให้ เขาเมาอยู่นี่ เขาเมาอยู่แม่กินที่ป่าเนี่ยปิ้งบ่
ปลาเพื่ออันนี้เขาเอิ้นปลาเพื่อ
เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาปาก
ปลา
ปลาปากขีดละ 10 บาท
เออ ขีดละ 10 บาทเลย
ขีดละ 10 บาท
ถูกหลายบ่
ก็ปลาตะเพียนบ่
บ่รู้แล้ว กำ 5 บาทแล้วก็กำบางอย่าง แล้วตลาดแล้วหลังคาติดเลยว่ะ
โอ้ย เอาให้ปลาพี่เอาไปต้มให้
ดูนะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลายางนี่อร่อยนะลูก ลูก นี่ปลานี่แซ่บ
ค่ะ ปลาหอยค่ะ
ปลาหอยบ่นี่ บ่แม่นปลายางบ่
บ่ค่ะ
ปลาห้วยหรือปลาโขง
ปลาโขงค่ะ มันไม่ปลาห้วยดอกจ้า
ไม่สนใจลุง จะเอาดาบเหนียว
อันนี้ลาบต้มยำ
อันนี้ก็ปลาโขงบ่เนี่ย
แม่น
เอาคือหาได้หลายแท้
จะไปหาไสก็ได้หลายแท้
โอ้ย หาซื้อลอกของค่ะ
เออ
อ๋อ ซื้อมาบ่
แม่น หาซื้อ
ซื้อ โอ้ย ยังหายใจพับๆ เจ้าคือบ่ใส่ถังออกซิเจน ออกซิเจน
ใส่อยู่เฮือนน่ะก็เอามาขาย ยามมื้อเช้ามากก็ใส่ไว้
มันยังหายใจอยู่
ขายกลางเว็นนำอยู่เฮือน
ขายก็ มันบ่ได้ขายก็เอาไปใส่ให้แต่ออกซิเจนไว้เนาะ
ขายจังหวัดเปลี่ยนเนาะ
เฮ้ย ปลานี่คือกว้างแต่วะ เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาเปียนจ้ะ
เออ เออ บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ ส่วนมากมันจะเป็นแปๆ เนาะ
จ้ะ เนื้อลายอันนี้
เออ
ก้างน้อย
ก็เคยกินเลย
บ่เคยกินจักเทื่อปลาเปียน
แซ่บนี่คล้ายๆ ปลาปาก
โอ้ย
เอามัน เออ มันกินปลาปาก
เออ คล้ายๆ กัน
ปลาโค้งหลายแห่ง
เออ
ไม่มีแต่ปลาโค้งเอาแล้วพอมันคนละอันเดียวอันคนละอันบ่เนี่ย
โอ้โหเขาเอิ้นปลาหยัง
ของเรา
ตัวนี้ปลานางตัวนี้ปลาย่อนตัวนี้
โอ้ของแท้นี่ของแท้
มันบ่คือกันเหรอ
คือกันนี่แหละ
มันก็คือว่าของเท่หั่นนะ
<laughs>
ว่าของเรามันเป็นตึงๆดีว่ะ
เออ
มัน
ใหญ่มันอ้วน
สด
อยากได้เงินน้ำอยู่เด้ จ้างข่อยไปเฮ็ดงานสวนน้ำเนี้ย
โบะหน่อไม้ที่โตว่าต้ม
ไม่ยังไม่สดิ้งบ่
ยาวๆอ่ะ
มันเขาเอิ้นว่าไม่ยัง
ไปเลี้ยงน้อง
ยังน้องบ่เออเขาเบิ่งใน YouTube เห็นแต่ไม่สดิ้ง
บอกกันเด้อเสียคนงานผู้ใดน่ะข่อยสิไปรับจ้าง
อยากกินต้มปลาเนี่ย
เออ
เห็น เราอะต้มตอนนั้นเนื้อมันนิ่มดีนะ
แม่ก็สิกินได้อยู่เนาะ ตลาดทางพี่น้องเออเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเนี่ยชนบทบ้านเฮา เบิ่งมุมสูงเด้อพี่น้อง หินเป็นเห็ดจังไรเขาหินเป็นเห็ดที่กันเลย
เราก็มาขายไก่เนาะ
ฝ่ายเฮา มันคนหน่อยเนาะอยู่นี่คนหลายเนาะ
เออแม่นว่ะ เราจะกินน้ำปั่นแล้วจังนะ
อะไร
เคฟ
เก็บเหรอ
จักบาทอะไรจักบาท
อันนี้บาทเจ้า เอาเรื่องเอาหนึ่งลูก 5 บาท
เอารถอะไรอยู่นะ รถอันนี้ไหม
บลูเบอร์รี่ใบเตยตัวนี้ช็อกโกแลตกับบลูเบอร์รี่ ตัวนี้ข้าวขาหมูยอ
สตรอเบอรี่ใบเตยช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
อันไหน
วันนี้ใช่ไหม
เอาหยิบไปเลย เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์
เราต้อง เอาเฮาใจเหรอ
เพิ่ม เอาลูกมีตังค์เหรอ
คือมีแต่
แต่ถุงบ่เลยมันคือขยะซื้อ
เออไม่ต้องใส่ดอกจับ
เออ
มันหอนอยู่บ่
จับไว้
จับได้ไหมลูก
จับไว้คนได้ไงแล้ว
โอเคจับ
เอาเปลืองถุงเราซื้อ
เอา15บ่ได้ยิน25หู หูเถาแล้ว การหนัก
เรื่องมันไม่ขาด ใส่คุณใจวะ
พูดร้านเนื้อ ร้านเนื้อ
มากินเนื้อเนี่ย มีนี่คือราคาถูกเหรอ แล้วมาใช้คือราคาถูก
จากฟาร์มไก่ค่ะ
เออ
หน่วย 10 บาท
ก็เป็นประจำ อ๋อ มันถูกทำไมเนาะ โอ้โห มันถูกเนาะ มันคือทางเฮา ทางเฮามันก็แพง
เขาก็บ่ได้มีเงินหลายไง ขายแพงกว่านี้ก็บ่มีคนซื้อ นี่ไง เจนายจะเอาไหมเนี่ย จะกินมะพร้าวปั่นเหรอ จะกินมะพร้าวปั่น
อยากจะมองในหัวแต่มองหน่อย มองแบบนี้หน่อยนี่